เป็นงานประจำปีของโรงเรียนนะคะที่เราจะได้แสดงถึงศักยภาพของการจัดการเรียนการสอนศักยภาพในเชิงวิชาการของโรงเรียนเรานะคะก็มีการแสดงของบูธต่างๆของนักศึกษาในทุกๆหลักสูตรนะคะก็ในช่วงรอบหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยโรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการเนี่ยก็ได้มีความพยายามที่จะพัฒนาสร้างบัณฑิตที่มีความรู้ความสามารถเพื่อที่จะป้อนเข้าสู่อุตสาหกรรมนี้นะเพราะฉะนั้นงานในวันนี้จะเป็นการสรุปภาพรวมการทำงานตลอดทั้งปีที่ผ่านมานะมีการแสดงถึงผลงานของนักศึกษาผลงานของอาจารย์แล้วก็ ภาพที่ประสบความสำเร็จของบัณฑิตของเราที่จบออกไปค่ะเพราะนั้นก็เรียกว่าเป็นการรวมผลงานแสดงถึงศักยภาพแล้วก็บอกให้ประชาคมทราบว่าโรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการเรามีความพร้อมที่จะก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนโดยการที่จะผลิตนักศึกษานะคะ เสริมสร้างพัฒนาคนในด้านนี้เนี่ยเพื่อเข้าสู่อุตสาหกรรมบริการค่ะ
สวัสดีครับไมเอกครับเสกสรรยานพิทักษ์ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิวพรแก้วกงค่ะ
วันนี้เราก็มาอยู่กันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตครับ ซึ่งวันนี้ก็มีงาน Open House นั่นเองครับ
ค่ะ
ในคอนเซปต์ที่มีชื่อว่า
Take your change with THM
รับโอกาสสร้างความสำเร็จก้าวไปกับเรามุ่งสู่อาเซียนครับ ซึ่งในวันนี้งานก็ได้จัดขึ้นในมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตในอาคารรักตกนิตนั่นเอง
มหาวิทยาลัยราช
ซึ่งในงานก็จะมีบูธของโรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการนั่นเองครับ
ค่ะ
ซึ่งข้างในจะมีอะไรเราไปชมกันเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่สาขาการออกแบบนิทรรศการและการจัดแสดงค่ะ
สาขานี้ฮะจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเชิญคุณพี่คนนี้ครับเป็นการแนะนำหลักสูตรไปเลยดีกว่าครับ
สวัสดีด้วยแล้วกันนะครับ คือหลักสูตรของเราจุดเด่นๆในการทำงานก็คือจะมีการออกแบบนิทรรศการเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับ การใช้ ประโยชน์จาก พื้นที่รอบตัวนะฮะเอามาทำเป็นนิทรรศการขึ้นมานะครับ สำหรับคนที่อยากเรียนนะฮะชอบการออกแบบและการออกแบบนะครับ ขอเชิญเรียนกับพวกเราสาขาออกแบบนิทรรศการและการจัดแสดงครับผม
โอ้โห ซึ่งถือว่าเป็นหลักสูตรที่น่าสนใจกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งหลักสูตรต่อไปที่เราจะไปต่อนั้นเป็นหลักสูตรอะไร ไปชมกันเลยครับ พี่อาร์มครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่หลักสูตรธุรกิจการโรงแรมนั่นเองครับซึ่งหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรอีกหนึ่งหลักสูตรที่น่าสนใจมากเลยทีเดียว วันนี้น้องกล้องใช่ไหมครับเดี๋ยวให้น้องกล้องแนะนำตัวก่อนนะครับและแนะนำหลักสูตรให้กับเพื่อนๆหรือน้องๆกันเลยดีกว่านะครับ
ใช่ครับ ครับสวัสดีครับผมก้องนภาอึงปัญญานะครับ นักศึกษาชั้นปีที่1หลักสูตรธุรกิจการโรงแรมนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่บูธของธุรกิจการโรงแรมนะครับการเรียนการสอนของหลักสูตรเรานะครับเราก็จะเน้นในภาคปฏิบัติมากกว่านะครับใช่เราก็จะเน้นทางด้านบุคลิกภาพการให้บริการนะครับ
ซึ่งการบริการของธุรกิจโรงแรมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะสามารถที่จะไปต่อยอดอะไรได้บ้างนะครับ
สำหรับงานบริการครับก็สามารถต่อยอดได้หลายหลายแขนงนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารนะครับหรือจะเป็นพวกสปารีสอร์ทอย่างเงี้ยครับหรือจะไปทางด้านสายการบินก็ได้ครับ
ใช่อยากจะให้น้องฝากอะไรกับเพื่อนๆกับน้องๆที่สนใจคณะการโรงแรมจะได้มีความรู้เพิ่มขึ้น มีความรู้ในการตัดสินใจเพิ่มขึ้นค่ะ
ผมนะครับก็จะขอฝากเชิญชวนเพื่อนๆนะครับที่สนใจหลักสูตรของเราหลักสูตรธุรกิจการโรงแรมนะครับที่มีความสนใจเนี่ยหรือมีใจรักในการบริการนะครับอยากทำงานทางด้านการบริการเนี่ยก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลนะครับกับทางเว็บไซต์ของมหาลัยได้นะครับ
โอ้โหก็ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งหลักสูตรที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวและหลักสูตรต่อไปนั้นที่เราจะไปชมกันเป็นอะไรไปชมกันเลยครับ
ค่ะ แล้วก็มาอยู่กันที่คณะหลักสูตรการท่องเที่ยวนั่นเองนะคะ หลักสูตรการท่องเที่ยวเนี่ยมีสิ่งที่น่าสนใจอะไรบ้างค่ะ
ค่ะสำหรับหลักสูตรการท่องเที่ยวนะคะสิ่งที่น่าสนใจของเราก็คือการได้ออกภาคสนามจริงๆนะคะได้ไปสัมผัสวิถีชีวิตจริงๆนะคะนอกจากนี้เนี่ยการเรียนจบมาแล้วนะคะเราสามารถได้บัตรไกด์เลย
ก็อยากจะฝากอะไรกับเพื่อนๆหรือน้องๆบ้างครับผม
ค่ะสำหรับนะคะเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากจะเปิดโลกทัศน์ให้กับตัวเองนะคะสามารถมาท่องเที่ยวเที่ยวชมนะคะได้ที่บูธการท่องเที่ยวค่ะ
โอ้โหถือว่าเป็นบูธอีกหนึ่งบูธนะครับคุณอาร์มที่น่าสนใจมากและสำคัญมากสำหรับการท่องเที่ยวและการบริการของเราครับและบูธต่อไปนั้นที่เราจะไปชมกันมีอะไรไปชมต่อเลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับหลักสูตรน้องใหม่ไฟแรงของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตครับนั่นก็คือหลักสูตรการจัดการนานาชาตินั่นเองถือว่าเป็นอีกหนึ่งหลักสูตรที่มาใหม่และไฟแรงมากเลยซึ่งหลักสูตรนี้มีความสำคัญอย่างไรบ้างอยากให้น้องนะครับช่วยแนะนำตัวและก็ฝากพูดถึงหลักสูตรว่ามีอะไรบ้างเชิญเลยครับ
ค่ะ ค่ะชื่อเมธาลินีบุตรพรหมนะคะคณะของเรานะคะจะเป็นการครอบคลุมเกี่ยวกับงานบริการทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็น
ครับ
airline hotel หรือการท่องเที่ยวนะคะค่ะการเรียนการสอนของเราก็จะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดค่ะ
ช่วยฝากหลักสูตรการจัดการนานาชาติหน่อยครับผม
อยากจะฝากถึงน้องๆทุกคนนะคะว่าหลักสูตรนี้ไม่ได้ยากอย่างที่คิด คนไหนที่กลัวภาษาอังกฤษก็คือมาอยู่ที่นี่ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่ เป็นกันเองแล้วก็มีพี่ๆคอยดูแลอยากให้น้องๆลองเข้ามาสมัครแล้วก็เข้ามา ติดต่อสอบถามรายละเอียดในคณะเราได้นะคะขอบคุณค่ะ
โอ้โห ก็เป็นหลักสูตรน้องใหม่ที่มาและน่าสนใจมากเลย ก็ขอจากจะฝากหลักสูตรการจัดการ International หรือการจัดการนานาชาตินั่นเองครับ และหลักสูตรต่อไปนั้นเป็นหลักสูตรอะไรไปชมกันต่อเลยครับ และตอนนี้ครับเราก็มาอยู่อีกหนึ่งหลักสูตรที่น่าสนใจมากก็คือหลักสูตรของพวกเราเองเนาะนั่นก็คือหลักสูตรธุรกิจการบินหรือ Airline Business นั่นเองครับซึ่งน้องๆที่สวยๆและหล่ออยู่ตรงนี้ก็เป็นรุ่นน้องของพวกผมเองครับก็อยากจะให้น้องๆนะครับพูดถึงสาขาธุรกิจการบินของเราครับว่าเป็นสาขาที่มีการเรียนการสอนแบบใดอะไรยังไงบ้าง
ก็สาขาวิชาธุรกิจการบินเนี่ยนะครับ ก็คือจะเน้นสอนเกี่ยวกับการปฏิบัติ ground service นะครับ cargo แล้วที่มหาลัยราชภัฏสวนดุสิตของเราเนี่ยครับก็ยังมี ห้อง mock up ด้วยครับคือเป็นห้องจำลองเกี่ยวกับ
อนุญาตถามคุณธีรพจน์เพิ่มเติมแล้วกันนะครับ
บนเครื่องบินขึ้นมาให้ใช้ในการฝึกงานทำงาน
ทัศนคติที่น่าจะสำคัญในธุรกิจด้านการโรงแรมเนี่ยนะครับ
ทดลองงานเนี่ยครับ นอกจากนี้ก็ยังมีสอนเกี่ยวกับทฤษฎีในด้านต่างๆเกี่ยวกับ
ถ้าน้องๆจะต้องปรับทัศนคติครับ
ในด้านการบินนะครับและการจัดการ
ควรจะปรับไปในทิศทางไหนครับ และคุณธนวัฒน์ก็พอที่จะให้คำแนะนำมาบ้างแล้วเล็กๆน้อยๆครับแต่ว่าตอนนี้ครับน้องๆที่กำลังเรียนอยู่หรือว่า
ขอฝากคณะธุรกิจการบินมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตไว้ด้วยนะครับ ใครสนใจก็มาสมัครกันได้ครับขอบคุณครับ
กำลังจะจบไป
ซึ่งเป็นหลักสูตรอีกหนึ่งหลักสูตรทีเดียวเลยนะครับของโรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตนั่นเองนะครับที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวสำหรับบูธธุรกิจการบินของเรานะครับ Airline Business เป็นยังไงนั้นเราไปชมข้างในกันเลยดีกว่าครับ วันนี้นะครับเราก็อิ่มหนำสำราญไปกับความรู้ของโรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการในมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตครับซึ่งในแต่ละบูธนั้นนะครับก็ได้มีการจัดบูธเพื่อต้อนรับเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปีพุทธศักราช 2558 อีก 3 ปีข้างหน้าที่จะถึงนั่นเองครับ
ค่ะซึ่งแต่ละหลักสูตรเนี่ยก็มีความแตกต่าง มีความหลากหลายตามสไตล์ของตัวเอง แต่ยังไงซะพวกเราก็คือ โรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตเหมือนกันค่ะ
โอ้โหสุดท้ายนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตโรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการนะครับที่ได้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้เปิดบ้านให้เราได้รับความรู้ได้อย่างเต็มที่แบบนี้นะครับผมไม้เอกเสกสรรยาพิทักษ์ครับ
ค่ะดิฉันนางสาวศิวพรแก้วกลมค่ะ
สำหรับวันนี้เราต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ